สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ตำรวจยังไม่ตั้งข้อหาพ่อมดดำ ปม ตบรองนายกอบจ.ชี้ รอ 1-2 วันถึงสอบปากคำได้ จากกรณีนายวันนารอดพิทักษ์ หรือสจ.เปียก รองนายกอบจ.ฉะเชิงเทราเดินทางเข้าพบพันตำรวจโทนุรัตน์จันทคุณ สารวัตรเวรสอบสวนสภ.สนามชัยเขต แจ้งความดำเนินคดีอาญากับนายสุชาติตันเจริญ สส.เขต 3 ฉะเชิงเทรา พรรคพลังประชารัฐ และรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่ 1 ในข้อหาทำร้ายร่างกาย ด้วยระบุว่าถูกนายสุชาติตบเข้าที่ขมับซ้าย ระหว่างร่วมงานฌาปนกิจที่วัดทุ่งส่อหงสา หมู่ 11 ตำบลท่ากระดาน อำเภอสนามเขต วันที่ 26 พฤศจิกายน ล่าสุด พันตำรวจเอกสุมิตร พรหมตอง ผู้กำกับการสภ.สนามชัยเขต กล่าวว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่ได้ตั้งข้อหา ต่อผู้ถูกกล่าวหาแต่อย่างใด โดยวันนี้เป็นการสอบปากคำสจ.เปียก ฝ่ายผู้เสียหายให้เรียบร้อยก่อน ขณะที่ทางพันตำรวจโทนุรัตน์กล่าวว่า คาดว่าอีก 1-2 วันจึงจะสามารถเรียกนายสุชาติคู่กรณีมาสอบปากคำเพื่อหาข้อเท็จจริงในเรื่องดังกล่าวได้ ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าระหว่างสอบปากคำสจ.เปียกได้มีกลุ่มนักการเมืองท้องถิ่นทั้งระดับอบต.เทศบาลรวมถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านเดินทางมารอให้กำลังใจกว่า 60 คนพร้อมส่งเสียงตะโกนสจ.เปียกสู้ๆก่อนมอบช่อดอกไม้ให้ที่หน้าสภ.สนามชัยเขต ความคืบหน้าทิ้งประชาธิปัตย์น้องเทพไทยสุรเชษฐ์ถือฤกษ์ มหาราชาฤกษ์ยื่นสมัครรวมไทยสร้างชาติ นายพงศินเสนพงศ์อดีตผู้สมัครสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์น้องชายนายเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์เดินทางไปยื่นหนังสือลาออกจากสมาชิกพรรคพร้อมนำพวงมาลัย ดอกดาวเรืองสักการะ พระแม่ธรณีบีบมวยผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำพรรคเพื่อเป็นการกราบลา จากนั้นนายพงศินเดินทางไปสมัครเข้าเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติพร้อมกับนายสุรเชษฐ์มาศดิตอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์โดยยื่นต่อนายเอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาธิการพรรค เพื่อแสดงตนเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งในนามของพรรครวมไทยสร้างชาติจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งขณะนี้รอความชัดเจนในการแบ่งเขตของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.
นายพงศินกล่าวว่า เหตุผลในการยื่นใบสมัครเข้าเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติในวันนี้ เพราะยึดฤกษ์เวลา 10:39 น.ซึ่งเป็นมหาราชาฤกษ์ เนื่องจากเดิมนั้นตั้งใจจะสมัครเป็นสมาชิกในวันที่ 21 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ที่มีกระแสข่าวว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะสมัครเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติในวันดังกล่าวแต่ติดเงื่อนไขว่าตนยังไม่ได้ลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์จึงเลื่อนมาสมัครในวันนี้ สาธิตชี้พรรคร่วมรัฐบาลร้าวแน่หากไม่แก้ปัญหาประกันราคายาง นายสาธิตวงศ์หนองเตยสสจังหวัดตรังได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวที่จังหวัดตรังว่าจากกรณีที่พรรคประชาธิปัตย์เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีปรับครม.นั้น นายสาธิตกล่าวว่าความจริงคนในพรรคพูดกันมาเยอะแล้วแต่สำหรับความเห็นของตนนั้นคิดว่าจริงๆแล้วในพรรคพลังประชารัฐก็มีรัฐมนตรีที่พ้นจากตำแหน่งไปก่อนหน้านี้2ตำแหน่งก็ยังไม่ได้ปรับ ตนเห็นว่าการปรับครม.เป็นดุลพินิจของผู้ที่เป็นหัวหน้ารัฐบาลก็อยู่ที่ท่านนายกก็ต้องดูต่อไปว่าท่านจะทำอย่างไรต่อไป แต่ตนคิดว่าเรื่องที่พรรคประชาธิปัตย์กังวลเป็นเรื่องใหญ่กว่าเรื่องของการปรับครม.คือราคายางพาราอยากจะพูดเรื่องนี้เพราะราคายางพาราตกต่ำมาระยะหนึ่งแล้ว และในภาคใต้ฝนตกเยอะมากคนก็เดือดร้อนเพราะฉะนั้นสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์เรียกร้องไปยังนายกก็คือ เงินประกันรายได้ยางพาราระยะที่ 4 ซึ่ง เงินประกันรายได้ยางพาราครั้งที่ 4 กระทรวงเกษตรทำเรื่องเสนอไปคณะ นโยบายยางธรรมชาติแล้ว แต่รอบแรกก็มีการเลื่อนการประชุมออกไปสืบทราบมาว่ารัฐบาลอาจจะมีปัญหาเรื่องของงบประมาณ เพราะฉะนั้นตนคิดว่าเรื่องนี้เป็นความเป็นความตาย ความทุกข์ยากของเกษตรกรชาวสวนยางไม่เฉพาะแค่ภาคใต้แต่เป็นทั่วประเทศ เงินประมาณ 16,000 ล้านบาท มันต้องเร่งออกมาจ่ายเงินประกันรายได้ครั้งที่ 4 เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางโดยเร็วที่สุดและเรื่องนี้หากมีการดึงเรื่องออกไปอีกนะทั้งที่ประกันรายได้ข้าวจ่ายได้ออกไปแล้ว แต่ทำไมประกันรายได้ยางพารา ออกไม่ได้นี่เป็นคำถามและเป็นความทุกข์ยากทุกข์ใจของสส ที่อยู่ในพื้นที่ที่มีสวนยางทุกคน สอท.สอนมวยรัฐบาลกระตุ้นท่องเที่ยวผิดทางชงโมเดลกระจายให้รายย่อยและชุมชน ที่พรรคสร้างอนาคตไทย นายนฤทธิ์ เชยกลิ่น โฆษกพรรคแถลงข่าว ปัญหาการท่องเที่ยวไทยไร้ทางแก้ ต้องคิดใหม่ทำใหม่ ว่าน่ายินดีที่นักท่องเที่ยวต่างชาติกำลังกลับเข้ามาประเทศไทยเพิ่มขึ้น แต่มีคำถามว่าได้ใช้โอกาสนี้ทำให้เกิดการท่องเที่ยวเป็นเครื่องมือพลิกฟื้นเศรษฐกิจประเทศอย่างเต็มประสิทธิภาพหรือไม่ เพราะผู้ประกอบการส่วนใหญ่โดยเฉพาะรายกลางรายเล็ก ไม่ได้ผลประโยชน์มากนัก และสถานการณ์ กิจการยังตกอยู่ในความเสี่ยงสูงมาก และมาตรการการกระตุ้นการท่องเที่ยวของภาครัฐนั้นตลอด 3 ปี ตั้งแต่หลังเกิดการระบาดของโควิด -19 ถูกต้องเหมาะสม สอดรับกับสถานการณ์แต่ละครั้งในแต่ละช่วงเวลาหรือไม่ เช่น โครงการเราเที่ยวด้วยกัน พบว่าผู้ประกอบการส่วนใหญ่ยังอยู่ในภาวะย่ำแย่ พรรคจึงต้องชี้ให้เห็นว่านโยบายที่ผ่านมาและที่จะทำในอนาคตผิดทิศทาง และพร้อมนำเสนอแนวทางการพลิกฟื้น การท่องเที่ยวที่ถูกต้องเหมาะสมให้กับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในการนำไปพิจารณา ด้านนายสรรเพชร ศรีสวัสดิ์ ประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนด้านวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวกล่าวว่าโควิด -19 ทำให้ผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยว รายกลางรายเล็กต้องล้มละลายปิดกิจการจำนวนมากและเชื่อว่าในปีหน้าจะต้องปิดตัวลงอีกมาก เนื่องจากไม่มีกำลังจะปรับปรุงกิจการ หรือจ้างงานมารองรับบริการนักท่องเที่ยว สิ่งที่รัฐบาลควรจะดำเนินการในเวลานี้ก็คือ ต้องช่วยฟื้นฟูกิจการรายเล็กหรือ SME ท่องเที่ยวอย่างจริงจังและเร่งด่วน โดยปรับโครงสร้างหนี้ พักหนี้ทั้งต้นและดอก พร้อมกับให้เงินกู้ใหม่ให้กลับมาเปิดกิจการได้อีก ที่ผ่านมานโยบายของภาครัฐนั้น ทำไม่ได้จริงในทางปฏิบัติ เพราะธนาคารไม่ยอมปล่อยกู้ นอกจากนี้รัฐบาลควรจะปรับนโยบายกระตุ้นการท่องเที่ยวใหม่ จากปัจจุบันกระตุ้นให้เกิดความต้องการของตลาดด้านเดียวเช่น โครงการเราเที่ยวด้วยกัน แต่ไม่ได้กระตุ้นฝั่งผู้ให้บริการที่จะรองรับนักท่องเที่ยว หรือไม่ได้ทำให้ผู้ประกอบการในวงกว้างมีความสามารถในการรองรับตลาด ความคืบหน้า นิพนธ์มั่นใจ นายกนำรายชื่อของนฤทธิ์ขึ้นทูลเกล้า หลังเสร็จประชุมเอเปกยันไม่มีการเมืองแอบแฝง นายนิพนธ์บุญญามณี รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กล่าวว่า กรณีที่นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อึดอัดกับกรณีที่นายกไม่นำชื่อของนายนฤทธิ์ ขำนุรักษ์ สส.พัทลุงขึ้นทูลเกล้าเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยแทนนายนิพนธ์บุญญามณีตามมติของพรรคซึ่งสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ให้ความสำคัญในลำดับต้นๆที่อยากให้เกิดผลในทางปฏิบัติจึงมีสมาชิกพรรคสอบถามอยู่ตลอดทำให้หัวหน้าพรรคเกิดความอึดอัดเมื่อเรื่องไม่มีความคืบหน้าตนคิดว่าไม่มีการเมืองแอบแฝง นายนิพนธ์ยังกล่าวอีกว่าไม่มีปัญหากับพรรคร่วมรัฐบาลเพราะ เป็นเรื่องของพรรคประชาธิปัตย์เพียงพรรคเดียว พรรคอื่นจะปรับหรือไม่ปรับอยู่ที่พรรคนั้นๆพรรคประชาธิปัตย์ไม่ขอก้าวล่วง ให้โอกาสกับนายกรัฐมนตรีที่มีภารกิจกับการประชุมเอเปกช่วงนี้ การประชุมเอเปกเสร็จสิ้นแล้วภารกิจนายก ลดน้อยลงแล้วน่าจะดำเนินการตามมติของพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่ปฏิบัติกันมาอย่างยาวนานพรรคได้ติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดเพื่อให้เกิดประโยชน์กับส่วนรวม เพราะภารกิจจากการแจกโฉนดที่ดินทำกินการช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบภัยพิบัติเป็นภารกิจที่สำคัญที่ตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยจะต้องทำ